เจเบรกก่อนเจ เจเบรกเอาออกเลยเอาออกเจอย่าขยับรถเจ
มาแล้วครับ
อยู่ซื่อๆเจ
คู่ชิงเงินล้านมาแล้ว ตอนนี้เดิมพันทะยานขึ้นไป
เจ เอาไงสองในสามสลับเลนหรือไง
สู่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
เจ คุยกันยังไงไว้อะ
ฝั่งนั้นอีซูซุหน้ายาว ฝั่งนี้
มอเจริญครับ
อะไรเนี่ย
มอเจริญดี คุยกันยังไงไว้สองในสามหรือไง
นิสสันหรือเปล่า
ไอ้ร้านหนึ่งเนี่ย
มาดูกันเลยครับ
สองในสามสลับเลนนะครับ
อ่าสองในสามก็คือ
อ่า หรือใครจะสามในสองก็ได้
ถ้าใครชนะสองเที่ยวก็คือรับที่หนึ่งไปเลย
พี่แก่ครับ
แต่ถ้าเสมอกันก็
เตรียมรถหกล้อเข้ารอบเลยครับ
อีกเที่ยวหนึ่ง
อ่าเคลียร์มาแล้วครับไม่ปัญหา
รอบที่สามตัดสิน
ท่านผู้ชมครับ
ช้าเย็น
อายุกว่าอานามกว่า 50 ปีครับ
ครับ
แล้วก็เครื่องยนต์เดิมที่มาจากบริษัทนะครับ
ครับ
128 แรงม้านะครับเครื่อง
ครับ
TX นะครับ
ครับ
ถูกถอดทิ้งไปเรียบร้อย
อ่าพี่ดีครับ
โอ้ย
6BB 6BF
อันนี้สองในสามด้วยยังไงครับ
สองในสามครับสลับเลนครับ
คันนั้น คันนั้นหก เครื่องหก BF
สามในสองได้ไหมครับ มีคนถามมา
เฮ้ยทีมงานดูด้วยนะ ไม่ใช่ไอเทก้าคันเมื่อกี้วิ่งย้อนสอนมาเฮี้ยเลยนะ
เทอร์โบ คันนี้หก BD
อ่าพี่ดีอยู่บริเวณนั้นดูพิษโลกสุพจน์ได้ด้วยครับน้องๆที่เขาถ่ายกันอยู่นะครับ
เออคันนี้หก BG ฝาส้มนะครับ ร้อยเจ็ดห้าคันนั้นร้อยหกห้า
ระวังด้วย
แต่เกาะโบทั้งสอง
ฮะ สองร้อยหนึ่งนะเจสองร้อยหนึ่งนะอ่า
ผมไปสืบมาแล้ว คันนั้นเครื่อง
พี่ระวังเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ
หก BD ร้อยหกห้าเทอร์โบ
พี่วุฒิกับ อ่าเน็ตไอดอลทั้งหลาย 6BF กับ 6BG ครับ
คันนี้ 6BG
ว้าว
6BF 185 6BG 165
คู่นี้นะครับ ชิงเงินรางวัลนะครับ กว่าหนึ่งล้านบาท สุดประเทศ
พี่แก่เห็นแป๊บเบรกข้างๆป่ะ
ทำไมครับพี่
พี่เห็นเงาเงาๆโค้งๆ
ทีแรกคันนี้หลับไปแล้วครับ
ทำไมครับเมื่อกี้ถามพี่ไผ่บอกเออผมจะเอารถไปทำบ้างเท่าไหร่พี่
กระเดื่องวาล์วขาด
อ่า เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่น
สี่สี่หัวสี่ตัว
สามพันห้าได้ไหม
ช่างเล็กบางแพครับผมก็เลยบอกว่าเออพ่อขับแป๊บ
นะครับ แล้วเขาก็ไปปลุก
ครับ
ขับแป๊บเก่าๆอย่างนั้นแหละพ่อดีแล้ว
กลับมา นะครับ
ขับแป๊บผู้
ออกครั้งเดียวสามพันห้า
ครับ
ผมถ่ายคลิปไว้อยู่นะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับช่างเล็กบางแพใช่ไหมครับเป็นเกียร์ล็อกกี้ตารางครับ ไล่มาสูตรเดียวกันครับเฟืองท้ายฟูโซ่ครับ
พร้อมแล้วส่งสัญญาณให้กรรมการหน้าเส้นครับ
พลังหนุ่ยดีเซลทั้งคู่ครับ ไหลเข้ามาเลยครับพี่
สองในสามนะครับ
อุ้ยอย่าลึกครับ
รอบนี้คือ
เดี๋ยวเจ็บมดลูก
ไอ้
จุกนะครับ
จับเวลาเที่ยวแรก
ถ้าอยากให้จุกกระโดดเข้าไปขวางสิครับ
ชิงไฟนะครับ
ดูกัน
ชิงไฟ
เงิน
201 เมตร 2 ใน 3 ชิงไฟ
เงินกว่าล้านบาท
เอพร้อม
พร้อมแล้วบีบแต่ครับ
บีพร้อม
เอ้ย
ไปครับไอ้เจออกไปก่อนเสียตั้มน้ำชัยครับวัยรุ่นเรียบด่วน
รัน แรกนะครับนี่แค่รันแรก
สิบสามออดเวลาโคตรดี
อุ้ยสักล็อกกี้ เครื่องล็อกกี้วิ่งสิบสามห้า
โอ้แม่เจ้า
กูจะวางเครื่องเด็กก้าทำไมวะเนี่ย
รันแรกครับเฉือนไปก่อนครับ
โอ้โห เครื่องร้อยหกห้าทำเวลาได้สิบสาม สิบสามจุดห้า
โอ้ยสุดจริงครับ
สลับ
วันของเจครับ
สลับสายน้ำเลยฮะ
เนื่องจากทีมงานนำชัยบริการครับ จับเสียเจไปอาบอบนวดนวดกับหมูสองรอบครับ จะได้ไม่ว่าวครับ
โอ้โห จริงเปล่า
แล้วเขาก็ทำได้ครับหนุ่มน้อยร้อยโลไม่ได้มีดีแค่ความดันครับความสามารถของเขาล้นเหลือจริงๆ
โอ้โห
สุดยอดครับเสียเจ
มันดูอีกหนึ่งรอบ
คนขับครับเสียเจ้าของเสียตั้มนำชัยครับ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดหน้า
ถ้า
ยูเทิร์นกลับมาแล้วสลับเลนเลยครับ
ยาว ถ้าเกิดหน้ายาวอิซูซุชนะรอบนี้ก็คือ
ถ้านำชัยบริการชนะอีกที
ชนะเลย
ต้อง
ลิเกเลิกครับ
ได้เงินไปเลยหนึ่งล้านบาท
ครับผม
สับสับเลนครับปิดถนนรามอินทราเลี้ยงครับ
ฮะ
โอ้โหสลับสายน้ำเลยครับ
คันโน้น
ครับ เราเหมาตั้งแต่ร้านข้าวต้มนะครับหมูกระทะยันซอกกะหรี่เลยครับร้านหนึ่ง
อันนั้นอีกสีหนึ่งมันเขียวแบบมุก หนึ่งล้านบาท
โอ้ เอาไปใช้ไงหมดเนี่ย วันเนี้ย
ใช้ให้หมดวันนี้เลย
เฮียเครื่อง JCM เครื่อง JCM
เดี๋ยวรอรอ
โอ้โห
สามสิบกว่าปี
พีเอ็มไม่มา
รอเขาวนกลับมา
ไม่น่าเชื่อ
เขากำลังวนกลับมา
ยังแรงอยู่เลย
เป็นพระรามเก้าเลยเหรอโอ้ตอนนี้เสียตั้มนำชัยครับ
อ่ะ
ตอนแรกเดินห่อตัวครับ ตอนนี้ถอดแมสยืดสูงโปร่งเลยครับ
ครับ
เดินสูงโปร่งแล้วครับตอนนี้เสียตั้มนั่งไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ยืดแล้วครับ
ครับ ดูดบุหรี่ทีเดียวสามมวนเลยครับ
โอ้โห
เอ็กเลยครับรันแรก
ปกติ แบกเป็นร้อยหนีขนส่งกว่าจะได้ล้านหนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
ไอ้เจนี่มันเป็นพุทธคุณดีจริงๆครับ ลูกน้องดีครับ
โอ้โห
ขับแค่สองร้อยเมตรได้ล้านหนึ่งครับ
อ่า
โอ้ย
นี่มันเราทำงานทั้งชีวิตเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
คันสีเทาเครื่อง 6 BD 165 เทอร์โบ
มอเจริญดีเมื่อสักครู่นี้เท่าที่ดูน่าจะหลับไวนะครับ
คันนี้ 185
อ่ะ
คุณปู่ที่หนูถ่ายรูปด้วย
แล้วเกียร์สองน่าจะมีปัญหา
อะไร
มาแล้วสลับเลยนะครับ
ถ่ายรูปกับเขาไงถ่ายรูปกับรถ
สลับเลนเลยครับ
เหรอครับ
จะได้แชมป์
สลับสายน้ำเลยครับ
โอ้
ที่จริงเขาหลับไปแล้ว
อ่าพรุ่งนี้นะครับ เข้าไป Facebook เสียตั้มกันนะครับรับรองเสียตั้มต้องมีไม่ต่ำกว่าสี่ห้า
ปู่สู้สู้ เขาเอาคิงมาแขวนเห็นไหม
อ่าฮะ
ฮะ
เขาเอาคิงมาแขวน
โพสต์นะครับเพราะว่านี่เขาเป็นสายขิงของแท้นะครับ
คันไหน
คันโน้นพวงมาลัยขิง
คัน ไอ้นี่
สายขิงของแท้
จะกระจาย
คันนี้มันเพเมื่อกี้เนี่ย
สวนมะนาวจะต้องเก่ง
คันโน้น
โอ้โหบอกเลยพรุ่งนี้
คันนี้ชนะ
เออเขา
ครับ
เออ
ครับ
เอาขิงมาแขวน
เออ
ไอ้ตรงที่ตอนแรกที่มันโผล่ออกมาข้างหน้านะ
ใช่ ขิงมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เขาออกแล้ว
เออ
เช้ามาไก่ผัดขิงครับ ตอนสายครับ ต้มข่าไก่
ใส่ขิงเต็มหม้อ
คันที่ชนะนะ
ใส่ขิงแต่หม้อครับ
ใส่ขิงเข้าขิงมา
มาแล้วลูกจ๋า สวยจริงครับคันนี้
โอเค
มาแล้วสลับสลับแท็กครับ
มันต้องสามคนดิพี่ เพราะรถหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่ไม่มีใครมา
สลับแท็ก
สามคัน สลับเลนครับ swinging ครับ ภาษาอังกฤษเรียก swinging ครับ เวลาท่านสลับกันครับ
โอ้โห นี่ผมยืนอยู่ข้างบนครับพิธี
ครับ
คันนี้ balance น้ำหนักดีมาก
ครับ
ขวดโค้กขวดน้ำท่อมเต็มท้ายกระบะเลย
โอ้โห แต่จริง ๆ อ่ะคัน
ไปแข่งนู้นเลยครับพี่ ไปแข่งนู้นเลยครับ
คันเลนดีอ่ะ
อ่าฮะ
รถเขาไล่เบามามากกว่านะ เพราะแก้มแก้มเขาเปลี่ยนทรงเห็นไหม
อ่าฮะ
แล้วก็ตีหน้าเดฟลงไปเห็นป่ะ
ตีหน้าคนเหรอครับพี่เดฟ
ไม่หน้าหน้าแก้มครับให้เดฟลงไปครับ
อ๋อ
ให้คล้ายทรงของรถหน้ายาวเรียวใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ไหมหัวนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ข้างหน้า แก้มเขาเปลี่ยนให้เหมือนคล้ายๆเรียวไหมใช่ไหมเพราะว่าจริงๆมันเป็นหัวอีสุแต่ว่าเขาเดฟหน้าลงไป เดฟหน้ากับเดฟแก้มลงไป
อ๋อ มันเป็นอีซูซูทั้งสองคัน
คล้ายเรียวเลยอะ
ถ้าเดฟหน้ากับเดฟแก้วต้องสูบให้เยอะๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เป็นอีซูทั้งคู่อะพี่ แต่เขาเดฟหน้าไปเห็นปะเขาเว้าแก้มลงไปเห็นไหมพี่บัตรเว้าแก้ม เว้าให้คล้ายเรียวเลยเอาง่ายๆเอาละครับ
หกล้อรวม standby เลยครับหกล้อรวมครับ
เลนบีมอเจริญดีครับ
หกล้อรวม standby เลยครับ
เอาละครับ
รถออกมาเลยครับ
เบอร์อะไรบ้างพี่
เดี๋ยวผมประกาศให้นะครับหกล้อรวมรอบชิงครับ
เอาไอเจมา ไอเจมายังโชคนำชัยกูบอกแล้วให้วิ่งเลนเดียว มึงวิ่งสองในสามไปเฮ้ย เดี๋ยวก็บันเทิงหรอกราคาเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับว่าไงล่ะพี่ไผ่ผมก็ใส่ไปหมื่นหนึ่ง
หกล้อรวมนะครับห้าศูนย์แปดเจอห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งสามเจอห้า
ท่านผู้ชมครับอย่าคิดว่าเป็นการพนันนะครับ
ศูนย์สามครับ
นี่มันเกิดจากความคิดเห็นของเพื่อนที่ไม่ตรงกัน เงินทองกินกันการพนันการอ่าเงินทองกินกันความสัมพันธ์ยังเกิดขึ้นครับ วัยรุ่นร้อยละยี่ครับ รอแป๊บนึง
เออคันเขียว
กูบิวพูด เชกูวาร่าอยู่ประตูซ้ายครับตำนานบทใหม่ของรถบรรทุกครับ เจกูวาร่าครับ คนขับรถนำชัยบริการ ถ้าไอเจชนะอีกรอบลิเกเลิกครับ
เอา
เบานะเจอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ อ่าเข้าไฟเลยครับ เข้าไฟเลยใจเย็นนะเจนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
เสียงแปลกๆว่ะ
อ่าครับหกล้อเล็กครับ
เฮ้ย
ห้าศูนย์แปดเจอห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งสามเจอห้าศูนย์สามครับ
รอบนี้รอบนี้ รอบนี้เสียงแปลกๆ
standby เลยครับ
มันเป็นอะไรอะ เสียงแปลกๆ
อ่าคุยราคากันเองเลยครับวงนอกไม่เกี่ยวครับ
พี่ดีครับ
ครับ
รอบนี้รอบชิงขอแต่สามชาติหน่อยเร็ว
เอาขอแต่สามชาติหน่อยแล้วสองคันนี้แท็กแล้ว คนขับบอกไอสัตว์กูเครียดแทบตายมึงให้กูบีบแต่สามชาติ
เงียบเลย เงียบเลย
กูใส่เกียร์ถูกก็บุญแล้ว เอาครับถ้า
เอ๊ะในความรู้สึกผมคันเนี้ยแปลกๆรอบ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 เนี้ย
ถ้า เลนเอชนะลิเกเลิกครับ
เสียงแปลกๆอะ
สองในสามเลนเอครับ เสียตั้มนำชัยครับ
เนี่ย
วัยรุ่นเรียบด่วน เลนบีครับปอเจริญดีครับ หน่วยดีเซลทั้งคู่ครับ
เสียงแปลกๆ
ถ้าพร้อมแล้วก็พิมพ์ไปหรือพี่แต่ครับอ้าว
เอ้ย
อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับไปเก
สิบเอ
ต้องแทนกันกันหนึ่งล้านบาทครับ
ขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ
สุดจริงครับ ลิเกเลิกครับ
อ่า
เสียงมันแปลกๆนะแต่ว่ามันก็
ขอ
สาย
ไปได้
เชิญนะครับ
รับรางวัลครับ
นำรถเข้ามาเลยครับ ในรอบชิงนะครับ ช้าชิงหนึ่งแพ้ชิงสามนะครับ
อ่าช่างหนุ่ยสองคัน เอาตัวแทนมารับรางวัลหน้าเส้นเลยครับช่างหนุ่ยครับ
508 กับ 501 ครับ
เลยเชิญทีมงานหนุ่ยดีเซล ทั้งที่หนึ่งและที่สองครับ แม่ประนอมแล้วก็กำนันบุญส่งครับ ส่วนคันที่สามรถใครนะ ที่สามที่เป็นรถสีฟ้าคอกเกษตรสูงสูงๆอ่ารู้สึกจะเป็นรถของเสี่ยม่อนป่ะ
สุดยอดครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ